ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ดึงดูดบอกเกิดพัฒนาธรรมทั้งหมดเกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ที่เกิดขึ้นทุกอนุเวลาตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นสภาวะสถานะ ของการรุกเข้าสู่ ธรรมทั้งหมดทั้งนิพพานธรรม ใหญ่ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อดำรงชีวิตเป็นยังอยู่ สุขเจริญ ก้าวหน้ารุ่งเรือง สำเร็จชีวิตขึ้นไปเรื่อยๆทำให้เกิดวิกฤต กับธรรมอื่นๆที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่ง เริ่มต้นของวิกฤต ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่ง สร้างวิกฤต ให้กับ นิพพานธรรมอื่นๆ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งหยุดวิกฤต ที่เกิดจาก ธรรมอื่นๆที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รวมๆเรียกว่า ธรรมโลภโกรธหลง หรือธรรมกิเลสหรือธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดวิกฤต ที่เกิดจากธรรมโลภโกรธหลงได้ เป็นปกติทุกอนุเวลา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดวิกฤตที่เกิดจากธรรมอื่นที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้อย่างสมบูรณ์ตลอดทุกอนุเวลา เกิดผลรับ เป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด รวมกันอยู่ เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรซึ่งเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีชีวิต เป็นอย่างอยู่ที่สุขเจริญสำเร็จชีวิตยิ่งยิ่งขึ้น เป็นปกติอย่างต่อเนื่องจากเครื่องจักรพลังงานละเอียดของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ อย่างสมบูรณ์ตลอดทุกอนุเวลา อยู่ตลอดเวลา เป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้ ถึงธรรมทั้งหมด ถึงการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ในทุกรายละเอียดของธรรมทั้งหมด ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานที่ละเอียด ธรรมอื่นๆ ทั้งหมด เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด ธรรมทั้งหมด จึงรู้ถึงธรรมแต่ละธรรม เป็นปกติอย่างชัดเจน แต่ละธรรม ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ โดยการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรมของตนเอง โดยสร้างโครงสร้างของตัวกลาง ซึ่งเป็นธาตุทั้งละเอียดและหยาบ เพื่อให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้ธรรม ได้เดินทาง เข้าถึงธรรมทั้งหมด เพื่อนำธรรมทั้งหมด มาเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียดของธรรมของตนเอง การทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพนี้ คือการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของแต่ละธรรม นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีศูนย์กลางหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ สุขเจริญสำเร็จชีวิต ได้อย่างต่อเนื่อง ประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก เรียนรู้ ถึงธรรมทั้งหมด เพื่อให้เป็นโอกาส ในการเกิดขึ้นของหน่วยใหม่ๆ ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในทุกรายละเอียดของโครงสร้างนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกออกแบบ เพื่อให้ รุกเข้าสู่ธรรมทั้งหมด รุกเข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลง เพื่อพัฒนาปรับปรุง สร้างธรรมโลภโกรธหลงให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยการ สร้างตัวกลาง ซึ่งเป็นธาตุทั้งละเอียดและหยาบ เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานให้กระแสบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เดินทาง รุกเข้าสู่ ธรรมโลภโกรธหลง จากการรุกของธรรมโลภโกรธหลง ที่ทำให้ มีธรรมโลภโกรธหลง ไหลเวียน อยู่ใน บางส่วน ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวกลาง ในการเดินทางไหลเวียนของธรรม ธรรมโลภโกรธหลง เดินทางไหลเวียน ได้ในส่วน ที่เป็นด้านนอก ของเส้นทางสายกลาง ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในส่วนของแกนกลาง ตำแหน่งตรงกลางที่เป็นเส้นทางสายกลาง ยังเป็นเส้นทางไหลเวียนยังเป็นสื่อนำยังเป็นท่อทาน ให้กระแสบารมีสามสิบทัศได้ไหลเวียน การดึงดูดบ่อเกิดของศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วยย่อยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ธรรมโลภโกรธหลงถูกพัฒนา เกิดขึ้นใหม่เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงทำได้ไม่ยาก เพราะโครงสร้าง ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นโครงสร้าง ที่สามารถให้ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลง ได้ง่าย เพื่อเปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลงให้เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้อย่างสมบูรณ์ ทุกอนุเวลา ธรรมโลภโกรธหลง สร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุมสั่งการ ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานให้ธรรมโลภโกรธหลง ได้ไหลเวียนในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ของธรรมโลภโกรธหลง ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บางส่วน จึงถูก ธรรมโลภโกรธหลง ใช้ ในการเดินทาง ไหลเวียน ชีวิตเป็นอย่างอยู่ จึงไม่สุขไม่เจริญไม่สำเร็จชีวิต ทุก ส่วนของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา สามารถ ที่จะเปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลง ให้เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆได้อย่างสมบูรณ์ วิกฤต ที่รับรู้ ที่รุนแรง เกิดขึ้นในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นสถานที่ของเรา เป็นสถานที่ ที่เหมาะสม ที่จะเปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลงซึ่งสร้างวิกฤต อุปสรรคปัญหาชีวิต ให้กับนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ได้ทุกอนุเวลา ซึ่งเป็นการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดทุกอนุเวลาเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ดังนั้น ตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์คนสัตว์สิ่งของซึ่งเป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุและแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ให้อาจหารร่าเริงในธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่กลัวไม่กังวลไม่ท้อแท้ไม่สิ้นหวังไม่หมดหนทาง ไม่ติดขัดคับข้องใดๆ ให้ศรัทธาเลื่อมใส ในบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในการทำหน้าที่ทำอาชีพ ทำงาน เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ธรรมโลภโกรธหลง ให้เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ซึ่งเป็นการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ของตัวตนที่แท้จริงของเรา ตัวตนที่แท้จริงของเรา คือบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ มีหน้าที่มีอาชีพมีงานของการเป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา พ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เรามีหน้าที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ทั้ง จักรวาลมนุษย์ ทั้งคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด ทุกรายละเอียด เรา เป็นผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ อย่างสมบูรณ์ตลอดทุกอนุเวลาเป็นปกติ โดยไหลเวียนไปตาม ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ไหลเวียนไปตามท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุและแบบไม่มีวิญญาณธาตุ เพื่อรุกเข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลง เพื่อดึงดูดบ่อเกิดพัฒนาธรรมโลภโกรธหลง ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่เกิดขึ้นใหม่ๆทุกอนุเวลา เป็นชีวิตเป็นยังอยู่เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด ที่รวมกัน ทำงานทำหน้าที่ ทำอาชีพ ด้วยตัวเองอย่างสมบูรณ์ทุกอนุเวลา ดังนั้น คนสัตว์สิ่งของทั้งหมด จึงต้องศรัทธาเลื่อมใส อย่างสมบูรณ์ในตัวของเราเอง พึ่งพาตัวของเราเอง ได้อย่างสมบูรณ์ทุกอนุเวลา ที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง คือตัวของเราเอง ที่เกิดขึ้นใหม่อย่างสมบูรณ์ทุกอนุเวลาณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่หยุดวิกฤต ได้อย่างสมบูรณ์ทุกอนุเวลา เปลี่ยนวิกฤต เป็น ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเปลี่ยนวิกฤต เป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเรา ที่สุขเจริญรุ่งเรือง มีองค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่เพิ่มขึ้น มีอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ขาดแคลน สภาวะที่เกิดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตในยุคกาขาว ที่ขาดแคลนปัจจัยสี่ขาดแคลนอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ขาดแคลนพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ มี วิกฤต การทำลายตัวเองทำลายซึ่งกันและกัน วิกฤตปัญหาทั้งหมด ไม่ใช่เกิดจากการขาดแคลน ปัจจัยสี่ ไม่ได้เกิดจากการขาดแคลนพลังงาน ไม่ได้เกิดจากการ ทำลายตัวเองทำลายซึ่งกันและกันของคนสัตว์สิ่งของ แต่เกิดจากมีธรรมโลภโกรธหลง ที่สามารถหลอกลวง ปิดบังอำพราง ใช้กำลัง ทำลายทำร้ายบังคับข่มขู่เสียงดัง สร้างเงื่อนไขสร้างกฎ ให้อยู่ ในการบังคับของธรรมโลภโกรธหลง เปลี่ยนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นธรรมโลภโกรธหลง จึงทำให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่อยู่ในส่วนนั้นๆ ของการขาดแคลนปัจจัยสี่ขาดแคลนพลังงาน ทั้งละเอียดและหยาบ ที่ทำให้คนสัตว์สิ่งของทำลายตัวเองทำลายซึ่งกันและกัน การขาดแคลนที่แท้จริงในตำแหน่งนั้นๆไม่ใช่การขาดแคลน ที่ได้รับรู้ ที่เป็นการขาดแคลนปัจจัยสี่ขาดแคลนอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยขาด การ รัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน เป็นการขาดแคลนรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน เป็นการขาดแคลนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล การแก้วิกฤต อุปสรรคปัญหา ชีวิตเป็นยังอยู่ หยุดวิกฤตหยุดปัญหาหยุดอุปสรรคชีวิตเป็นยังอยู่ แก้ไขได้อย่างง่าย อย่างรวดเร็วทันที เพียงแค่คนสัตว์สิ่งของ รวบรวมธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ให้รวมกันมากขึ้น โดยธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ซึ่งเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีอยู่แล้วในตัวของคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เพียงแค่หมั่นนึกถึง รับรู้ จดจ่อ ว่ามีธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการคนสัตว์สิ่งของทั้งหมดอยู่ทุกอนุเวลา ให้คนสัตว์สิ่งของสุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตยิ่งยิ่งขึ้น ให้มีองค์ประกอบของชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆ โดยธรรมโลภ โกรธหลงถูกเปลี่ยน เป็น ธรรมรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรมอย่างสมบูรณ์ทุกอนุเวลา เกิดเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยศูนย์รวมของธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมอยู่ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คนสัตว์สิ่งของสามารถรวบรวมธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ได้ อย่างง่าย รวดเร็ว ทันที เพียงแค่นึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดเวลา จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง เกิดขึ้นทุกอนุเวลา เกิดสมบัติทั้งละเอียดทั้งหยาบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ชีวิตเป็นยังอยู่สุขเจริญสำเร็จชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นตลอด วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตทั้งหมด จึงเป็นโอกาสที่ดี ที่จะถูกพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมที่เพิ่มมากขึ้น ยิ่งมีวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต มาก เป็นโอกาส ที่จะเกิดเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมที่มากขึ้น จากการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นการรักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราทั้งหมด ที่เกิดขึ้นใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ทุกอนุเวลา รักษาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตน ของเรา รักษา นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ซึ่งเป็น ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นตัวตนของพวกเราทั้งหมดทั้งคนสัตว์สิ่งของทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นยุติธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ตลอดไป